Aloha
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 สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีสวัสดีด้วยด้วยเหรอครับ
ได้สิคะ
เป็นคนไทย
เป็นคนไทยค่ะ
อ้าวคนไทยมาทำอะไรที่ฮาวายครับเนี่ย
พี่นอนที่ประเทศไทยค่ะ
เราอยู่ประเทศไทยเนี่ยแหมบรรยากาศเหมือนอยู่ฮาวายนะครับผมตกแต่งร้านได้น่ารักมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่ว่าร้านนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ขาย acai bowl ค่ะ เป็น smoothie bowl
อาซาอิ bowl smoothie bowl มันคืออะไร
smoothie bowl ก็คือการที่เราเอาผลไม้ต่างๆ ที่เราชอบเนี่ยมาผสม
อืม
แล้วก็โรยหน้าด้วยแบบแกรโนล่าหรือว่าท็อปปิ้งผลไม้สดต่างๆ ที่เราชอบ
อืม แล้วเราไปรู้จัก smoothie bowl ได้ไงครับ
ไปเรียนที่ฮาวายมา คือทุกคนที่นู่นจะทานกันเป็นเรื่องปกติ
นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามปีนั่นเองทำธุรกิจนี้มากี่เดือนแล้วครับ
ห้าเดือนค่ะ
เรามาทั้งทีนะครับ เพื่อมาพิสูจน์ว่าทางร้านเนี่ยนะครับ มียอดขายได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งเดือน จริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะ
มีกี่สาขาได้หนึ่งล้านบาท
หนึ่งสาขาค่ะ
แล้วจริงไหมจ๊ะที่ว่าร้านของเราเนี่ยสามารถจับเงินล้านได้ตั้งแต่เดือนที่สองเลย
จริงค่ะ อันดับแรกเลยคือร้านเราถ่ายรูปสวย
อืม
อาหารเราหน้าตาแบบว่าค่อนข้าง photogenic อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือรสชาติของเรา
ครับผม
แบบลูกค้าชื่นชอบทำให้คนกลับมาทานซ้ำ
อืมมาถึงเนี่ยจะต้องทำตัวยังไง
อืม
ต้องสั่งยังไง
step แรกนะคะ เราก็จะมี bowl ให้ลูกค้าเลือกตกแต่งด้วยผลไม้ต่างๆ ที่ลูกค้าชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะให้ลูกค้าเลือกผลไม้ที่ตัวเองชอบอีกหนึ่งอย่างเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ อืม
แล้วก็มีแกรโนล่าสามรสชาติสามารถเลือกได้
เลือกได้ตามใจชอบว่าชอบอะไร
ใช่ค่ะ ใช่
เอางี้พูดแล้วไม่เห็นภาพ
ใช่
เดี๋ยวขอไปลองเลือกดูเลยได้ไหม
โอเคได้เลยค่ะตาม
ไปเลยจ้า
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน
ความสามารถของการแปลงไอเดียให้เป็นธุรกิจ
มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง
คือความลับของความสำเร็จ
มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป
เฮนรี่ วอร์ด บีเชอร์ และในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูส่วนผสมของฮาเลวา smoothie bowl เมนูขายดีอันดับหนึ่งของทางร้าน ที่เปี่ยมไปด้วยคุณประโยชน์เต็มถ้วย พร้อมเคล็ดลับความอร่อย ที่ทำให้สามารถจับเงินล้านได้ จะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
เอาละครับผมตอนนี้เราจะมาดูวิธีการทำ smoothie bowl กันนะครับผมเมนูที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับนั่นคือเมนู
ฮาเลวา bowl ค่ะ
อะไรว่า bowl มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นอาซาอิที่เราปั่นมาแล้ว
ก็คือผลไม้ชนิดหนึ่ง
มาจากบราซิลค่ะ
มาจากบราซิลนะมันดียังไงทำไมถึงคนถึงนิยม
มันจะมี antioxidant ที่สูงมาก
สารต้านอนุมูลอิสระสูงอ่า
ช่วยเรื่องขับถ่ายด้วยผิวพรรณผมเล็บ
เอ่อผิวพรรณ
เราก็จะใส่กราโนล่านะ
ไอ้กราโนล่าต่างๆนี้เราก็ทำเองได้ไหม
เป็น homemade ค่ะ
เป็น homemade นะ
ตัวของฮาเลวาเองเนี่ยจะมีกล้วย สตรอเบอรี่บลูเบอรี่
อืม
แล้วก็ coconut yogurt อยู่แล้ว
อืม อย่างอาซีเบอรี่เนี่ยเดือนเดือนหนึ่งนี่เรานำเข้ามาเยอะไหม
ประมาณ สามร้อยกิโล
ส่วนผสมอื่นๆนะเรานำเข้ามาเยอะแค่ไหนเราต้องใช้เยอะแค่ไหน
แกรโนล่าอะไรอย่างเงี้ยเราใช้เดือนหนึ่งประมาณ หกสิบ กิโล
แล้วนี่ใส่อะไรลงไปเนี่ย
อ่าอันนี้ใส่บลูเบอรี่นะคะ
บลูเบอรี่ด้วยโอ้โหผลไม้หลากหลายจริงๆนี่อะไร
อันนี้ coconut yogurt
coconut yogurt มัน
ใช
มันเป็น่ยังไงมันแตกต่างโยเกิร์ตทั่วไปยังไงอะ
อันนี้ทำมาจากมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ไไม่มีนมผสมเป็นวีแกน
อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทานกันดีกว่าครับกับ
โอเค ฮาเลวาโบค่ะ
ฮาเลวาโบ <laughs> Aloha เราจะเริ่มจากเมนูขายดีอันดับหนึ่งก่อนนะครับอันไหนเอ่ยตะกี้นี้
ฮาเลวาโบค่ะ
ฮาเลวาโบมีความหมายไหม
คือทุก bowl ที่เรามีในร้านอะทุกชื่อจะมีความหมายมันจะเป็นชื่อสถานที่ในฮาวายค่ะ
อืม อืม
อย่างฮาเลวาโบจะเหมือนเป็นแบบหมู่บ้านตำบลเมืองนึงอะไรเงี้ยในทางเหนือของเกาะ
อืม อืม ทานยังไงพี่ไม่เคยทานมาก่อนเลยเนี่ย
เวลาทานก็คือตักให้แบบลงไปถึงข้างล่างให้มันได้ทั้งเนื้ออาซาอิได้ทั้งแบบผลไม้อะไรเงี้ยแกรโนล่าใช่ค่ะ
อือฮึ ผลไม้ด้วยหลายๆอย่างรวมๆกันอย่างนี้ใช่ไหม อืมมันจะเปรี้ยวๆแล้วมันจะมีความมันซ่อนอยู่นิดหนึ่งมันให้ประโยชน์อะไรบ้างกับร่างกาย
หนึ่งคือได้วิตามินซี
อืม
สารต้านอนุมูลอิสระ อิ่มด้วยมีไฟเบอร์
อ้าวอย่างเมนูนี้ขายราคาเท่าไหร่
อันนี้เริ่มต้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ
ขายเดือนละกี่จานครับ
ประมาณ เก้าร้อย ถ้วยค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าคูณเก้าร้อยเท่ากับเมนูนี้เมนูเดียวนะครับก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมเมื่อราคาเราหารสามสิบวันเท่ากับตกวันละ แปดพันสองร้อยห้าสิบบาทหรือเราหารเก้าอีกทีนะครับผม ก็เท่ากับชั่วโมงละเก้าร้อยสิบหกบาทนะครับหารกลับไปที่สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเท่ากับขายตกชั่วโมงละสามถ้วยนิดๆเท่านั้นเองเป็นไปได้ครับผมอ้าวขายเนี่ยสองคือเมนูอะไรครับ
ค่ะ จะเป็น Summer Bowl ค่ะ ตัว base ก็จะเป็นอาซาอิเหมือนเดิม แล้วก็จะมีกราโนล่า
อืม กราโนล่านี้
อ่า ก็มีกล้วย มี coconut chip
coconut chip นะฮะอืม
ค่ะ แล้วก็มี chia seed ค่ะ
chia seed
แล้วก็เลือกผลไม้ที่ตัวเองชื่นชอบได้หนึ่งอย่าง ใช่
Summer Bowl นี่จุดเด่นอยู่ที่ไหน
ตัวมะพร้าวอบแห้งเลย
อือหือก็เราจะมีมะพร้าวอบแห้งตัวนี้นะฮะ
ใช่ มะพร้าวอบแห้งนี่เราสั่งทำพิเศษ ไม่มีน้ำตาล
อ๋อ มี chia seed ด้วยนะก็คือดูแล้วกินเข้าไปเนี่ยดีกับสุขภาพทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ อืม ตัวแกรโนล่านี้ขอนิดนึง อันนี้จะเป็นตัวแกรโนล่า
เอาหน่อย
Summer Bowl นะคะ มีขายแค่ที่
อืม
Summer Bowl ที่เดียว คือมันเป็นรสชาติที่เราแบบคิดค้นออกมาเองอะไรเงี้ย
มันใส่อะไรบ้างบอกได้ไหม
มีอัญชันค่ะ มีลูกเดือย แล้วก็มีสับปะรด
อืม ก็จะใส่ความเป็นไทยลงไป
ใช่ แล้วก็ผสมกับแบบฮาวายอะไรเงี้ย คือฮาวายผลไม้ขึ้นชื่อคือจะเป็นสับปะรด
อื
อืม
มอย่างจานนี้ราคา
เอ่อสองร้อยยี่สิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมขายเดือนละกี่ถ้วยครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบถ้วยนะครับอ่ะจานนี้ก็แสนหกหมื่นกว่าบาทนะครับรวมสองจานเนี่ยประมาณสี่แสนละมาเมนูที่สามครับอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ไวกิกิค่ะ
ไวกิกินะครับผมก็คือหนึ่งในหมู่เกาะฮาวาย
หนึ่งใน beach ของฮาวาย เป็นหาดที่ยุ่งเหยิงที่สุดในฮาวายอะไรเงี้ย
โอเค
คือตัว bowl มันก็เลยจะแบบว่าวุ่นวายดูเยอะๆอะไร
อ๋อดูเยอะๆ
ล้นๆอะไรเงี้ย
หลายอย่างนะมีอะไรบ้างในนี้
อันนี้จะมีตัว base เป็นอาซาอิค่ะแล้วก็มีกราโนล่า
ครับผม
มีมะม่วงเสาวรส coconut yogurt แล้วก็ coconut chip
อืม
ส่วนอันนี้กีวีเลือกเลือกเพิ่มเข้าไปได้
กีวี อ่าอันนี้ก็คือแพงหน่อยแล้วกันดูแล้วจะแพงสุด
อ่ะ สองร้อยหกสิบ
เอาไม่แพงนี่
อันนี้จะเป็น tropical fruit ที่หาได้ง่ายในเมืองไทย
อืมสองร้อยหกสิบบาทนะครับผมขายเดือนละกี่ถ้วยครับ
หกร้อยค่ะ
เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับผมสามเมนูนี้นะครับก็ประมาณ หกแสน บาทแล้ว
ค่ะ
แน่นอนอีก สี่แสน มาจากอะไร
เมนูอื่นๆ สมูทตี้ แล้วก็รวมด้วยเครื่องดื่มด้วยค่ะ
ร้าน Summer Bowl สร้างยอดขายมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนจากหน้าร้านเพียงหนึ่งสาขา โดยร้านเปิดเดือนละ สามสิบ วัน เฉลี่ยแล้วต้องขายให้ได้ประมาณวันละ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท ร้านเปิดวันละ เก้า ชั่วโมง เท่ากับว่าจะต้องทำยอดขายให้ได้ชั่วโมงละ สามพันเจ็ดร้อยสาม บาท และถ้าลองคำนวณจากเมนูที่ขายดีที่สุดคือฮาเลวา ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็จะต้องขายให้ได้ชั่วโมงละ สิบสามถึงสิบสี่ ถ้วย จากทั้งหน้าร้านและ Delivery ค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าตลาดสุขภาพของไทยมีมูลค่ากว่า สี่หมื่น ล้านบาทต่อปี และเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคต้องการซื้ออาหารและเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ จึงไม่น่าแปลกใจที่คาเฟ่แนวรักสุขภาพอย่างอาซาอิสมูทตี้โบว์ของคุณจีน ที่เป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณผู้ชมเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความแตกต่าง ก็จะประสบความสำเร็จได้เหมือนคุณจีนค่ะ
เอาละครับวันนี้เราได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าร้าน Summer Bowl นะครับเป็นร้านที่สร้างยอดขายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับและสามารถจับเงินล้านได้ภายในเดือนที่สองเท่านั้นเองครับผมวันนี้นะครับขอยกให้เมนู Smoothie Bowl นะครับเป็นเมนูเงินล้านของเราในวันนี้ครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีร้านอยากจะแนะนำนะครับและมั่นใจว่าร้านนั้นสามารถสร้างยอดขายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับก็ส่งข้อมูลทางร้านมาที่ Facebook Fanpage ของอายุน้อยร้อยล้านช่วงเมนูเงินล้านได้เลยนะครับรับไปเลย ห้าพัน บาทครับผมจุดเริ่มต้นของร้านเนี่ยเราอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เท่านั้นเองบอกว่าเงินจากการทำร้านเนี่ยเริ่มต้นจากการเอารถยนต์ส่วนตัวไปขายก่อน
ใช่เอารถตัวเองไปขายเลยแบบตั้งใจมากอยากทำมากๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจขายรถเลยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีประโยชน์อะแล้วมันแบบเข้ากับเมืองไทยคนไทยน่าจะชอบแล้วก็ยังไม่ค่อยมีร้านไหนเปิดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม คิดไหมว่าวันที่เราเปิดเราจะประสบความสำเร็จมีโอกาสจับเงินล้านแบบวันนี้
ไม่ได้คิดว่าจะได้จับเร็วขนาดนี้แต่คิดว่าจะได้จับค่ะ
อืม อะไรที่ทำให้เราสามารถจับเงินล้านได้เร็วแบบนี้
จริงว่าเราเป็นการที่เราแบบใส่ใจในการทำทุกขั้นตอนเลย
อืม
คือจริงเป็นคนลงมือทำทุกอย่าง
อืม
แม้ว่าตอนเนี้ยคือการเลือกผลไม้เราก็ยังไปเลือกเอง
เรามีวิธีฟันฝ่าอุปสรรคในการทำธุรกิจของเราอย่างไรบ้าง
เหมือนเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะว่าเราอยากเรารู้ว่าเราอยากทำอะไรเราอยากไปถึงจุดไหนเพราะฉะนั้นอ่ะแบบพอมันมีอุปสรรคอ่ะมันก็เหมือนแบบว่าเป็นด่านอะเหมือนเล่นเกมเป็นการแบบเรียนรู้อะไรเงี้ยทำให้เราเก่งขึ้น
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ท้อ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับคงอยากจะมีโอกาสจับเงินล้านแบบน้องจีนบ้างเหมือนกันนะครับอยากให้น้องจีนแนะนำเขาหน่อยครับว่าจะทำธุรกิจอย่างไรได้จับเงินล้านบ้างครับ
ก็คือถ้าใครที่กำลังมีความคิดอยากจะริเริ่มธุรกิจของตัวเองนะคะจริงว่าอยากให้ลงมือทำเลยค่ะถ้าเราลงมือทำเลยอ่ะเราจะได้เริ่มก่อนคนอื่นแต่ว่าการที่เราจะลงมือทำเราก็ต้องวางแผนแล้วก็คิดให้รอบคอบด้วยค่ะ
อืม
ถ้าคุณทำแบบนี้ได้จริงเชื่อว่าคุณได้จับเงินล้านแบบจีนแน่นอนค่ะ